เนี่ยสวัสดีเพื่อนนี่ขโมยของคุณพ่อแล้วนะเนี่ย ข้างล่างเนี่ยเห็นไหมเพื่อน ขโมยของคุณพ่อมาทำคอนเทนต์หน่อยเลย เดี๋ยว กิน เอา ก็อันนี้นะครับมี นั่นไม่ได้เพราะว่ามันเขียวนะกินหมด เม็ดนะครับ ขโมย พ่อ ทำคอนเทนต์นะฮะนี่ เขียวแล้วครับมันเป็นข้าวโพดนี่มันเป็นข้าวโพดขายนะ ไม่ขายนะครับ แล้วก็นี่มีลูกมีนี่ด้วยนะ เอาละ เอาละเอาละ กินนะ รู้เรื่องเลย กินหมดแล้วครับเพราะว่าเป็นต้นเขียวนะครับ ไม่กินก็ข้างล่างนี่นะ ไม่กิน ตอนนี้น้องตื่นแล้วนะ นอนตื่นแล้ว กินนมเพิ่งเสร็จนะครับ ก็เดี๋ยว อยากให้กินต้นข้าวโพดนะเพราะว่า ผมรอให้อันนั้นก่อนนะรอให้แบบ ข้าวโพดมันอะไรก่อนนะครับ แน่แน่แน่ ดูชนเร็วๆเลยนะ แรงดีแล้วชนทับวะนะ นี่ครับเล่นได้ทั้งวันนะครับ ให้ คุณแม่กินไปก่อนนะ เหลืออีก ตั้งหลายอันเนาะ <laughs> เล่นทั้งวันอะ เล่นจนตัวผมเนี่ยโอ้โหเหม็นทั้ง ตัวเลยทั้งกับอาบน้ำทุกวันอะ แต่ว่าที่นี่ในกระท่อมผมจะไม่สร้างห้องน้ำนะเดี๋ยวรอให้เพื่อนๆ ให้พ่อผมสร้างห้องน้ำก่อน ถ้าพ่อผมสร้างห้องน้ำแล้วผมคิดว่าน่าจะ เราก็จะ ปล่อยในป่าสักช่วงหนึ่งนะครับคุณแม่นะเพื่อให้ได้กินอาหารที่เจริญเติบโตนะเพื่อน ได้กินอาหารทุกชนิดนะครับมีทั้ง อะไรนะมีใบมีอะไร ครบกว่านี้นะเพราะว่า เรามักไว้อย่างนี้เนาะ หรือว่าเราเลี้ยงอย่างนี้เราก็ ต้องไปตากให้ทุกวันนะครับ เราก็ปล่อยช่วงนึงแล้วก็กลับมาดูแลก็ได้ครับ หายใจสิ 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 <laughs> สักน้อยเป็นคนหลายใจโอ้ยอย่าได้แฟนเลยมี แสงห้าโอ้ยอย่าได้แฟนที่มีแสงห้า เนี่ย ก็กินมือไปเรื่อยไปเรื่อยนะ ไม่ก็ดูลิ้นนะฮะ <laughs> ลิ้น กินดินกินอะไรไปหมดเลย ไอ้ดิวกินไปเรื่อยเลย เล่นทั้งวันถ้าเราเล่นกับน้อง น้องเล่นทั้งวันนะไออุ่นเนี่ย <laughs> คุณแม่ชิวเกินไป มาเนี่ย มานี่มา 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 เอามาดูคุณแม่โชว์ท่าเลย ตามมา มาเนี่ย มาเนี่ย ก็รู้เรื่องแล้ว แต่อย่าดื้ออยู่ นี่ เดี๋ยวคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้เพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาดู มาเจอกันคลิปต่อไปนะ ไปแล้ว บ๊ายบาย เฮ้ย เฮ้ย มันเล่นกับรองเท้า โอ้ อย่าเหยียบเท้าไม่ได้นะ เดี๋ยวเล็บเท้าแตกนะครับ ดูเหยียบจริงด้วยว่ะ ไปแล้ว ไปแล้วเพื่อนๆ บ๊ายบาย